อ่ะเริ่มเลย
ครับผมก็ขอสวัสดีนะครับสำหรับผมนายไกรวิทย์ทนทานนะครับ หรือว่าหนุ่มนครนะครับ ตอนนี้ได้รับเกียรติมาจากร้านต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ นะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับ สำหรับร้านต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ตั้งอยู่บ้านหนองผือนะครับตำบลหนองผืออำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตั้งอยู่ สามแยกทางไปกุดข้าวปุ้น สำหรับร้านต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์ก็มีสินค้ามากมายหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับ ที่จะมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับ ที่อยู่ทางบ้านได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมา จะพาคุณผู้ฟังไป แนะนำสินค้าอยู่ในร้านนะครับเชิญตามมาเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่นะครับจากจักรยานนะครับ หลักร้อยขึ้นไปเลยนะครับสำหรับจักรยานไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่นะครับ ลองดูกันได้นะครับสำหรับจักรยานนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยนะครับพัดลมนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่หลักร้อยเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นใหญ่นะครับ รุ่นกลางด้วยนะครับ แล้วก็มี เครื่องซักผ้านะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 2,000 ขึ้นไปนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าตั้งแต่ 5 กิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตามมาอีกนะครับ สินค้าอยู่ในร้านต้นไกลอิเล็กทรอนิกส์มีมากมายหลายรายการนะครับ ครับผมสำหรับตู้เย็นนะครับราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลัก 4,000 ขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อของโตชิบ้านะครับไฮเออร์ของซัมซุงนะครับ แล้วก็ พานาโซนิกนะครับ แล้วก็เตาแก๊สด้วยนะครับเนี่ยครับเตาแก๊สนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของลัคกี้เฟรมนะครับ สำหรับเตาแก๊สนะครับแล้วก็ เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมายหลายแบบนะครับไม่ สำหรับทีวีนะครับทีวีเริ่มตั้งแต่ 14 นิ้วขึ้นไปนะครับราคาเริ่มตั้งแต่หลัก 3,000 นะครับสำหรับทีวีของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทีวี จอแบนนะครับ จอแบนจอนูนก็มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 42 นิ้วนะครับ ครับผมสำหรับทีวีก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มาแนะนำสินค้าตัวใหม่ก่อนนะครับ ครับสำหรับเครื่องเล่น DVD นะครับ เครื่องเล่น DVD นะครับมี หลายรุ่นหลายขนาดนะครับเลือกได้ตามใจชอบนะครับสำหรับคุณผู้ชม ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยนะครับสำหรับเครื่องเล่น DVD แล้วก็นะครับมีpower amp นะครับ power amp ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลัก 3,000 ขึ้นไปนะครับสำหรับ power amp นะครับ แล้วก็มีลำโพงนะครับลำโพง power amp ต้องคู่กับลำโพงนะครับตามผมมาเลยนะครับสำหรับลำโพงนะครับ นี่นะครับสำหรับลำโพง ก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 2,000 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีเครื่องรับสัญญาณจานดาวเทียมนะครับตัวใหม่เลยนะครับสำหรับ คนไทยนะครับ พัฒนาโดยคนไทยเลยนะครับสำหรับเครื่องรับจานดาวเทียมของ QZ นะครับ ดีกว่าคุ้มกว่า ดูฟรีไม่มีรายเดือนนะครับ สำหรับ QZ นะครับมากมายหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการเพลงรายการการ์ตูนนะครับสำหรับน้องๆหนูๆ ที่อยู่ทางบ้านนะครับการ์ตูนก็มีนะครับแล้วก็มี อีกหนึ่งเครื่องนะครับของเครื่องสำหรับเครื่องรับสัญญาณจานดาวเทียมของ Sunbox นะครับ ตัวนี้สามารถ ดูบอลโลก 2012 ได้นะครับ บอลยูโรนะครับสำหรับเครื่องรับสัญญาณจานดาวเทียม Sunbox นะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 1,000 ขึ้นไปนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะครับสำหรับ GMMZ นะครับแบบว่าคล้ายๆกันเหมือนกับ Sunbox นะครับสำหรับเครื่องรับจานดาวเทียม GMMZ นะครับ Z มากกว่า มี ลำโพงนะครับสำหรับลำโพงรุ่นเล็กก็มีนะครับสำหรับลำโพงเครื่องเสียง สำหรับวัยรุ่นหรือว่า น้องๆวัยรุ่นนะครับ ที่อยากจะแต่งเครื่องเสียงใส่รถจักรยานยนต์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับสำหรับร้านต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์ก็มาเลือกมาดูมาชมกันได้นะครับ แล้วก็ร้านต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีงานซ่อมนะครับ รับซ่อมทุกยี่ห้อ ทุกรุ่นทุกขนาดนะครับสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับ เครื่องเล่นดีวีดีเครื่องรับสัญญาณจานดาวเทียมรีโมทอะไรยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ตรง ปฏิบัติการงานซ่อมของเรานะครับตามมาเลยนะครับ
มือนึงจะเซ็ตเว้ยมือ
ครับผมก็มาถึงแล้วสำหรับ ที่ปฏิบัติงานของร้านต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ งานซ่อมนะครับ รับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตัวไหนพังหรือว่าตัวไหนใช้ไม่ได้แล้วอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะครับสำหรับทีวีนะครับโทรทัศน์นะครับอย่างนี้นะครับเราก็รับซ่อมนะครับ รับซ่อมนะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 500 ขึ้นไปนะครับสำหรับทีวีของเรานะครับ แล้วก็เครื่อง รับสัญญาณดาวเทียมนะครับ อย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวถามลูกค้าเป็นไงการใช้บริการร้านต้นกล้า
ลูกค้านะครับก็เดี๋ยวจะพาไปถามลูกค้าดูนะครับ
สัมภาษณ์ลูกค้าเลยนะครับ
จะไปสัมภาษณ์ลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยนะครับ ครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับใช้บริการร้านต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์ครับขอ
ร้านต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์บริการดีมากนะครับ เหมือนแบบเป็นกันเองเหมือนกับพี่น้องเลยครับ
ครับผม
รับส่งถึงที่ครับที่ซื้อไปเนี่ยครับ
ครับผม
เวลามีปัญหาทั้งใดเนี่ย โทรไม่ถึง1 นาทีครับร้านต้นกล้าจะไปถึงบ้านเลยครับ
ครับ ครับผม
บริการดีมากครับ ประทับใจมากเลยครับสำหรับร้านต้นกล้านี่ครับ
ครับผม
ครับครับ
มีจุดเด่นตรงไหนบ้าง
จุดเด่นเหรอครับ
ถามลูกค้าหน่อยว่ามีจุดเด่นตรงไหน
สำหรับจุดเด่นของร้านต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์
มาทางไหนจากทางไหน
ครับครับเจ้าของร้านหล่อมากครับ เจ้าของร้านครับ
ครับผมไม่ใช่ครับคืออยากถามว่าจุดเด่นคือตรงไหนที่เป็นจุดเด่นมองเห็นชัดๆเวลามาจากทางไหนยังไงยังไง
มองเห็นชัดๆเวลาลูกค้ามาทางไหน
อ๋อครับ บริการลดราคาง่ายครับ และก็เจ้าของร้านพูดง่ายครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นราคาแพงราคาถูกเจ้าของร้านจะลดให้เลยครับ
ไม่ใช่ครับ
ครับผม
ครับถูกใจมากตรงนี้ถูกใจมากเลยครับ
ไม่ใช่ครับ จะถามว่า
ครับผม
ครับ
ลูกค้ามาทางไหนครับร้านต้นกล้าอยู่ทาง
มาทางไหนจะเห็นร้านต้นกล้า
อ๋อมาทางชนุมานครับสามแยกชนุมาน
ชัดๆนะครับ แล้วก็
เลยสามแยกชนุมานมา200 เมตร จะถึงสามแยกกุดขปุ้นนะครับนั่นแหละครับร้านต้นกล้าเลยครับป้ายสามแยกกุดขปุ้นครับร้านต้นกล้าถึงเลยครับ
ครับ ครับผมก็
ขอบคุณนะขอบคุณลูกค้า
ขอบคุณสำหรับลูกค้าของร้านต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ครับครับครับ เขาก็ว่าจะมาซื้อเครื่องรับ เครื่องรับจานดาวเทียมครับเดี๋ยวเลือกดูครับ
ครับผมครับผมครับผมสำหรับร้านต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้สัมภาษณ์ลูกค้าไปแล้วนะครับสำหรับเมื่อกี้สำหรับร้านต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์ก็ขายทั้งปลีกและส่งด้วยนะครับ สำหรับเบอร์โทรนะครับสำหรับร้านต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ 088 088 739นะครับ2238นะครับอีกหนึ่งเบอร์นะครับ081
อย่างนั้นครับ
470 7322 088 739 2238 081 7470 7322นะครับสำหรับเบอร์โทรร้านต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มี สินค้ามากมายหลายรุ่นหลายขนาดหลายรายการนะครับ
เกินคำบรรยายเนี่ย
สำหรับวันนี้ ผม ขอขอบคุณลูกค้า ทุกท่านเลยนะครับที่ให้เกียรติ
ที่ไว้วางใจ
กับร้านต้นกล้า <laughs> ขอขอบคุณครับ